เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวยนะอยู่กับแนวทางหวยฮานอย โอเคไหมสำหรับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็สำหรับคนที่ยังอยู่ด้วยกัน ฝากแชร์ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้กันด้วยครับผมนะ โอเคไหม แนวทางของ Tomนิตก็เข้าแล้วก็หยุดนะครับผมถ้าไม่เข้าแล้วก็ต้องตามถ้าเข้าแล้วก็หยุด การการตามแล้วก็บวกทุนไปด้วยนะครับผม สำหรับมีรถมาอีกแล้วขายของ เอาขายของก่อนครับ มาต่อครับ โอเคเมื่อวานนี้เข้า ผู้ใดทางทางมาสระแก้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน อ่ะร้านขายของชำนะครับนะ เมื่อวานเข้าสามห้านะ โอเค เข้าตัวเจาะอยู่เนาะสามห้า ไปต่อครับสำหรับวันนี้มาวันอาทิตย์ครับฮานอยสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ศูนย์ครับลูดศูนย์วิ่งศูนย์จัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนครับ มันจะศูนย์ไป ขอเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวเด้อมันเบอร์เบอร์บ่ได้บอก มันเป็นเมื่อวานนะลูดศูนย์วันนี้ขอฟันธงเป็นลูดหกครับ วันนี้ครับ วันอาทิตย์ลูดหกวิ่งหกจัดไป สายลูดสายเจาะตัวเน้นครับตัวแดง หกศูนย์ หกสี่ เน้นหกศูนย์ หกสี่ ใครที่อยากเข้ากลุ่มหรือว่า ก็ทักมาได้คอมเมนต์มาได้นะครับนะ สามร้อยบาทตลอดชีวิตมันไม่แพงนะครับมาเราก็จะมีแนวทางให้ล้านเปอร์เซ็นต์ทุกวันนะมีลาหุ้นให้ด้วยแต่ว่า มันลงไม่ทันนะครับผมตอนนี้ถ้าลงลาหุ้นมันลงประทันมาแต่ฮานอยเนาะมา หกจับคู่ หกแปด หกเก้า ตัวเด่นวันนี้หกกับศูนย์ครับ นะ ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า รอลุ้นกัน เข้าแล้วก็หยุดไม่เข้าก็ตาม นะ การลงทุนมีความเสี่ยงถ้าไม่มีเงินนี้เล่นไม่ได้นะ ตัวกันครับก็ลืมนะ ไม่ได้ลงนาน สี่แปด สี่เก้า แปดเก้าโอเคสิบตัวเจาะ สายรูดก็เป็นหกจัดไป เมื่อวานนี้เกือบเข้าสามตัวเนาะมาสามตัวจับสามตัวหน่อยครับหนึ่งหกศูนย์ สามหกศูนย์ สี่หกศูนย์ แล้วก็หนึ่งหกสี่โอเค กับแนวทางหวยฮานอยของ Tomนิต นะครับนะทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ